Mitsubishi NKC สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำตัว Pajero Elite Edition นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง ในราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้มีความรักษาปลอดภัยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ สำหรับระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ จะมีเรดาร์เตือนกันชนหน้านะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ตรงนี้ที่ฉีดน้ำไฟหน้า สำหรับด้านข้างนะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นมีเป็นเซ็นเซอร์เตือนการการเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วก็เป็นกล้องรอบคันอยู่ข้างใต้ ครับผม สำหรับด้านหลังนะครับ จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวปิดเปิดอยู่ตรงด้านนี้ครับผม สำหรับภายในนะครับ อันนี้คือปุ่มสวิตช์ต่างๆ พวงมาลัยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับผม หน้าจอ แปด นิ้ว โอเคพี่ ผู้นั่งโดยสารนะครับ ตรงนี้จะเป็นจอ สิบสอง นิ้วนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีแอร์สำหรับห้องผู้โดยสาร อีก สี่ ตัว นะครับสำหรับแถวสาม อันนี้สำหรับแถวสองและแถวสาม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ตัวนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อได้ที่เซลเกิลนะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง วันนี้เซลเกิลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ